สวัสดีค่ะ น้องสวยมาแล้วจ้า แน่ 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 สวย โอ้ย น่า ต้องไปเกือกเอาอีหยังมา ปุ้ย หมองเบิดเลย
บอกหาปอกมาตาก
พุ้นอะ สวยนี่
แต่มาตากมาแล้วก่อนเด้
เธอควรปรับปรุงกลิ่นปากหน่อยนะสวย ใช้ยาสีฟันอะไรฮะ อย่างับ มันเจ็บ เอา เออ <laughs> สวย ตีกันนะ เวิ้ง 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 ยับออกไป ยับออกไป โอ้ย เบิ่งดูนะ เปื้อนเบิดละนะ ยับออกไปเร็วๆ เร็วๆ ว่าบ่ฟังความให้เป็นนางเอกเด้อ <laughs> ไม่ต้องเข้ามาใกล้ ไม่ต้องเข้ามางับ แน่ เออ ไผดื้อว่าให้เป็นนางเอก ใครดื้อไม่ให้เป็นนางเอกนะ สวย เดี๋ยวเอาน้องดื้อมาเป็นนางเอกเลย สวยชอบงับนี่ เปื้อนเบิด แน่ แน่ ไปหายายไป ยายสิค้อนโมหัวเพิ่น <laughs> ไปหาเล่นไป เฮ็ดงานก่อน บ่ว่างเล่นนำดอก ไปเร็ว เขาสั่งก็นอนถ่าอยู่ ไปนอนอยู่หั่นละ ไป แหงนนำนก เฮ้ย แหงนนำเสียงนก ปานเพื่อจะเฮ็ดหยังได้ ได้ยินเสียงนกฮ้องอยู่เทิงต้นไม้บ่แหงน เอื้อมไม่ถึงหรอก น้องสวย หยุดเลย หยุดเลย หยุด <laughs> เสือขี้ดื้อนี่ เสือขี้ดื้อน้ำไม่อาบ เหม็นกุย แข้วก็ไม่แปรงนี่ เมือหาอาบน้ำแปรงแข้วไป ไปเร็ว เอ้ย อีหยังนั่นเป็นหยัง หืม เป็นแผลบ่ สวย นึกว่าเป็นแผล ไปเมือไป บ่ว่างเล่นนำดอก <laughs> เดี๋ยวจั่งมาเด้อ ไปแล้วจ้ะ กลับไปแล้ว มาละงับเอางับเอา น้องสวยขี้ดื้อ น้องสวยบอกให้เมืออาบน้ำแปรงฟัน เมือแปรงแข้วไป มาไล่งวม <laughs> มาไล่คุบไล่งับอยู่นี่ ไป บอกว่าจะทำงานไม่ว่างเล่นด้วย สวยขี้ดื้อนี่ ไอ้น้องดื้อมาแล้ว <laughs> น้องดื้อเริ่มอาการดีขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ฝีก็เริ่มยุบแล้วค่ะ อาการเริ่มจะปกติแล้ว เอา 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 อยู่บ่เป็นวะทีนี่ อยู่ซื่อๆ บ่เป็น เอา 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 หาวดองดอง <laughs> ไปพากันเมือเด้อ น้อยขี้ดื้อสองตัว ว่าจะเฮ็ดงาน จะทำงาน บ่ว่างเล่นนำ น้องสวยนี่แม่ นั่น นั่น เล่น เร็วๆ ไปเบิ่งดู เสียงอยู่ไส นั่น <laughs> โอ้ย จักแม่นจักหลบเหรอเด้อนี่ น้องสวยผีบ้า <laughs> กลับมาอีกแล้ว สวยเอ้ย ไปสำรวจไปซื้อข่าวมาว่าจังใดฮะ เสียงมาแต่ไสเมื่อกี้นะ หึ เขาตะลุมบอนกันอยู่ไส สวยไปซื้อข่าวมาว่าจังใดฮะ เขายุมหัวกันอยู่ไสว่าหั่น หึ นั่น นั่น จะมางับ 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 อย่าเผลอนะ อย่าเผลอนะ ทำคือค่ะพี่น้อง ทำคือ ทำเฉย เนียน พอเฮาเผลอฟ้าวแล่นมางับ สวยน่ะ นั่น นั่น เลี้ยวกลับมาแล้ว เลี้ยวกลับมาแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> รู้นะ สวยคิดอะไรอยู่ จะเอาทีเผลอใช่ไหม สวยขี้ดื้อนี่ อย่าเลย รู้ทันนะ รู้ทันนะ ตาวิเศษเห็นนะ นั่นแหละ นอนอยู่นั่นแหละ เออ นั่นแหละ ฮู้จักนอนอยู่เป็นผู้ฮู้ผู้ดีแน่ ไอ้ขี้ดื้อเที่ยวแต่มางับหลาย นอนอยู่หั่นละ ห้ามลุกมาเด้อ เบิ่งจ้ะพี่น้อง จะได้จักนาที เดี๋ยวก็มาที่เผลอ นางทำเนียน <laughs> มีการชะเง้อเบิ่งอีก เนียน เนียน ทำเนียน แน่ แน่ มีเสื่องตาเบิ่ง <laughs> นอนแล้ว นอนอหลี นอนอหลีแล้ว ทำเนียนคัก นั่น น้องดื้อมาแล้วบัดทีนี้ ดื้อถ้าไปจัดการสวยเด้อ ถ้าสวยขี้ดื้อไปจัดการเลย จุดเดิมมุมเดิม นางชอบตรงพุ่มดอกไม้ น้องดื้อ เลือกสถานที่ไม่ได้อยู่ เอามุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไป หามุดหาเคลียร์ เอา เอา ควัดลงไป มุดเข้าไป งูแล่นขลาดออกมาเด้อ ไป พากันเข้าไปสมทบเด้อ หาควัดอยู่พุ้นละ สำรวจ สำรวจ ยังบ่พากันยอมออกมาค่ะพี่น้อง พากันมุดสำรวจอยู่ น้องสวยออกมาแล้ว น้องดื้ออยู่ไสล่ะ ดื้อหาย ดื้อ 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 หายเงียบมิดจิรี โอ้ย ออกไปพุ้นแล้วค่ะ ออกไปนู่นแล้ว ถึงว่า กลับแล้ว น้องดื้อจะกลับแล้ว น้องสวยไม่ยอมกลับค่ะ น้องสวยมุดเข้าไปนอนตรงนั้น สวยขี้ดื้อ สวย มองนานๆ คนส ต้องมองนานๆ <laughs> เอ้ย เอ้ย จะหลับ จะหลับ สวยจะหลับแล้วจ้า สวย เธอต้องตื่นขึ้นมาเล่นกับฉันนะ สวย ห้ามหลับ สวย สวย สวยห้ามหลับ สวยห้ามหลับ <laughs> เธอห้ามหลับ สวย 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 <laughs> กวนน้องสวยค่ะพี่น้อง กวนสวย สวย นี่ สวย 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 <laughs> เบิ่งสายตานาง มุบ มุบ เอา มุด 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 มุดเข้าไป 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 เฮ้ย มีการหลบ มีการหลบ สายตา สายตา มีเสืองตาน้อยเบิ่ง สวย โอ้ย เจ้าแม่นหยังดอก ก็บอกว่าสวยจะนอน สวยจะนอน บ่รู้เรื่องเลย <laughs> เธอห้ามนอน เธอห้ามหลับ เธอต้องลุกมาเล่นกับฉัน สวย Come on Come on เอาเร็วเร็ว <laughs> โอ้ย ไปแอบ มีการไปแอบอยู่ข้างหลังต้นไม้ สวยเอ้ย นี่จ๊ะเอ๋ มาทางนี้ก็ได้ สวย แอบเหรอ ฮะ คิดว่าจะหลบพ้นเหรอ สวย <laughs> สวย ลุกมาเล่นแล้วเร็ว เร็ว ลุกมาเล่นแล้วเร็ว เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว สวยสวย นี่นี่ สวย น้องดื้อก็นอนมุดอยู่ข้างในค่ะ หนูขี้เกียจเล่นแล้ว หนูจะพากันงีบสักหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้น้องดื้อน้องสวยนอนพักค่ะ เด็กน้อยง่วงแล้วจ้ะ เดี๋ยวหนิงจะทำงานต่อให้เสร็จค่ะ หนีป้าซุมื้อหลาย มื้อนี้มานอนเฝ้าเลยบ่ ฮะ สวย ดื้อ ดื้อ ดื้อบ่หลับ มานอนเฝ้าเลยจ้าวันนี้ เด็กน้อยขี้ดื้อ